สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูไปชมน้องมิวดี้ให้โชคจับลูกปิงปองนะครับในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นะครับงวดก้อนจับให้พิษตัวเดียวนะครับ ได้ สามสองศูนย์เรียกว่า ศูนย์หกสาม นะครับงวดนี้จับมีอีกแล้ว ที่ได้ตามไปดูไปชมกันครับ ตามผมมานะครับ
นะคะ เป็นข้อมูลเก่านะคะเป็นสามสองศูนย์เลขออกศูนย์หกสามเท่ากับว่าสามตัวผิดตัวหนึ่งนะคะนะคะ
เอามาตั้งนี้
เป็นสามสองศูนย์เลขออกศูนย์หกสามนะคะผิดตัวหนึ่งเลขสองตัวเป็นสองแปดนะคะงวดนี้ก็เลยจะให้น้องเขาจับให้อีกนะคะเอาตามข้อมูลเก่านะคะ เพิ่นมากมากจับปิงปองนะคะ เห็นบ่ได้นะคะ
ข้อมูลเก่านะครับเด้อ
เพิ่นอยากจับแม่เพิ่นดึงไว้
<laughs> เดี๋ยวเห็นจะจับดิ
เป็นข้อมูลเก่างวดก่อน
งวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหก
อ่าข้อมูลเก่าเนาะที่จับสุดก้อนนั่น
สิบหก
คันแม่นเป็นนั่น
กุมภา
หกสองศูนย์นี่ก็ที่เต็มเต็มนี่ละ
หก หกศูนย์สาม
หกหกศูนย์สามแม่
เพิ่นเป็นสามสองศูนย์เนาะผิดผิดสอง
นี่ข้อมูลเก่า เอาไปจับแม่นได้หล่ะเด้อมิวดี้
อืมเพิ่นเพิ่นเห็นบ่ได้เลยเพิ่น
อืม
เฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว
เออเอาแล้ว
เพิ่นอยากจับ จับให้ เอฟ ซีแม่นๆเด้อลูกเด้ออีหลาจะได้ครับนุ่มเนาะเพิ่นชอบจับขอบ
เอา จับได้แล้วเด้อ
อีกหน่อยก็จะเป็นสี่นะครับ
จับลูกจับลูก
จับลูกสิลูก อีหลาจับลูกไหมลูกบ่ให้จับขอบ
เออ
เพิ่นมักจับขอบเพิ่นสิเท่แล้ว
เพิ่นสิยกออกหมดเลยเด้นี่ เพิ่นสิยกออกหมดเลย
จับลูกปิงปองไหมลูก ดูสิสวยไหมเนี่ย
เออ
เอาเลย เอามาลูกหนึ่ง
เอา โอ้หัวแล้วหัวแล้วอืม
นั่นไปแล้ว
เดี๋ยวล่ะ
คุณน่ะลูกหยิบมาไม่ลูก
ว่าไปไกลแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นผู้นำเอง
เลขอะไรลูกที่หนึ่งคือเลขอะไร
จับมันแม่นเด้อล่ะเด้อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลูกเอามา
โอ้
ทำ
อยู่ลูก
ยมา
นี่ที่
ที่หนึ่ง
ไกลแท้
คนหยิบเที่ยวแล้ว
โอ้ย เห็นก่อนหมู่แล้วบัดทีนี้
ตัวที่หนึ่งคือเลขอะไรตัวที่หนึ่งคือเลขอะไร
ตัวที่หนึ่งคือเลขสองเป็นหิงเป็นผู้เปลี่ยวมา
อืม
ตัวที่หนึ่งคือเลขสอง
เป็นเลขสองเลยครับเด้อเป็นเลขสอง
เป็นเลขสองอ้าวจับอีก อยู่ในนี้มียี่สิบลูกนะคะอ้าวอ้าว
เบิ้ลก็ได้นะครับเด้อนี่มีอยู่ทั้งหมดยี่สิบลูกนะครับ
อืม
จับจับลูกจับจับ
ดึงเอาเลยบัดนี้
เอาตัวมันออกเด้อลูกเด้อตัวบ่ออกจะเอาเอาไหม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 
อะไร
มันลูกไงเนาะ
ลูกไงมัน
อันเอาวางพื้นเอาวางพื้นมันยกขึ้นวางพื้นเอาวางพื้นเดี๋ยวเพิ่นจะจับเองเราเพิ่นยกว่าขึ้นกดไปเลยเพิ่นยกว่าขึ้นเพิ่นจะจับเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่แน่นโอ้
น่าได้
เอ
ได้แล้วได้แล้วบัดนี้
แล้วได้แล้ว
อได้แล้วน่าเห็นว่า
อยู่ในมือแล้ว
เอามาเอามาสิ
มาแล้ ว เป็นเลขหนึ่ง
เป็นเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งนะคะ
เลขหนึ่ง นะหลักร้อยกับหลักสิบแล้ว
เพิ่งดูมือเพิ่น
<laughs> เดี๋ยว
เพิ่นหาวใส่ลูกบอล
เอาเอามาวางซื้อนี่แหละกด
เอา
อ่า
ไว้บัดนี้กดไว้ยายเพิ่น
อ่าตัว
กดไว้
จับขึ้นได้เพิ่นจับขึ้นบ่ได้เพิ่นสิจับเอาลูกทันที
อืม
นั่นเห็นบ่
อืม
คันเพิ่นยกได้เพิ่นสิบ่เอาเด้
เอา
อืม
เอาเอา
จับจับ
จับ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 กลับมาเลย
จับ เอาแต่ลูกกำ เอา
เอา
เอาคือไปตีปักปักมันสั่นมันก็เจ็บมือแล้วลูก
เพิ่นขั้นแขวเด้อ เอา เอาเอาลูกหนึ่งลูกเอาลูกได้ลูกได้ลูกได้
เอาลูกใดเอาลูกใด เ
ดื้อได้แล้วได้
อ่า
ออลูกนี้
แล้ว
สีเหลือง
อ่าลูกสีเหลืองมา เอาเลขสาม
เลขสาม
อืมสอง
หนึ่งสองสามสันบ่
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
สาม
สองหนึ่งสาม
นี่จับสองตัวล่างป่ะเนี่ย
จับตัวเนาะเอาสองตัวล่างพร้อมเนาะ
เอาสองตัวพร้อมบ่
อืม
อ่าเดี๋ยวเอาใส่เพิ่นพี่น้องเพิ่นอยากจับ เบิ่งมือเพิ่นดู
อืม
เบิ่งมือดูพี่น้อง
อืม
ยามเด้อยามเด้อยามเด้อบัดที่เนี่ย
เบิ่งมือดู อ้าวเอาสองตัวล่างแล้วเร็ว
ตัวล่างเด้ออ่า
เอาแม่นๆได้ไหมนี่
จุดจุดจุด
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ให้เพิ่นซาออกไปเลยแต่ว่าเขากดไว้แน่นๆ
จับเอา
เพิ่นสิจำเองดอก
เออ
อืม
โอ้
ได้แล้ว
ไม่ยัง มันคือต่ำ
เลขศูนย์เลข
ศูนย์
แท้
ศูนย์
นี่
ได้เลขศูนย์บ่
วันนี้วันนี้ยังมีศูนย์อยู่
ที่ศูนย์เท
อืม หันมาทางนี้นะสม
ได้เลขศูนย์นะคะ
เออเป็นเลขศูนย์นะครับ อีกตัวเดียวบัดที่นี่
อ่าเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายมึงดูพี่น้องมึงมือมันดู
จะมูหรือกา จะพาคุณยายโชคดีบ่งวดเนี่ย
เอาไปแม่นเด้อแม่นเด้อนะ
เอาเอา
นะไปเลย อ่ะ กดไว้อย่างเดียว เดี๋ยวคนจะจับเอง
เพ่งเพ่ง
กำมาลูก อ่ะ อีกลูกนึงลูกนึงเสี่ยงโชคให้คุณยายเร็วๆ
ดูมือเพิ่นดูมือเพิ่น ดูมือเพิ่น
คุณตาคุณยาย คุณตาคุณยายจะได้โชคดี
มันลูกใหญ่กำบ่ ก็เลย
เอามันมันคือสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
เพิ่นเรียกอยู่เพิ่นเรียกอยู่ เรียกอยู่เรียกอยู่เรียกอยู่ ให้เพิ่นถือออกไปเลย นั่งกันแน่นๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
มันนั่น
ต้องประคองไว้นะครับต้องประคองเพิ่นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลูกก่อน
เออปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าเก็บใส่ มันออกไปแล้วไงมันออกไปเลย
จับแน่นๆลงลายจับแน่นๆจับแน่นๆ
บัดสุดท้ายเหลือลูกเดียวเหลือลูกใดห่อลูกนั่นล่ะเอ
เออโอ้ได้แล้วได้แล้ว
อได้แล้วเว้ย
ได้แล้วโอ้
ได้แล้วได้แล้ว
เออได้สีชมพู
เหลียวบักหนาได้แล้วเลย
เอ้สีชมพู
ตัวได้
ลูกได้ละ
แปด
แปด
แปดเออข้าง
เออ
อืม
แปด
ล่างเป็นศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ล่างศูนย์แปดห้วยซื้ออะไรบ่ล่ะคือเขาไปหาเลขดังจ้ะ
ดังอยู่บ่ศูนย์แปด
ดังอยู่จริงวะนี่
งวดนี้มันเลขแปดดังอยู่บ่
ศูนย์แปดดังเนี่ยนะ ศูนย์แปดดังเด้องวดนี่
งวดน้องหันกับข้างล่างกับสองแปดเนาะ มันจำให้กับถือเลขดังอ้า
เป็นศูนย์แปด
สรุปเด้อพี่น้อง
เอาสรุปสรุป
สรุปสรุปเลย
สรุปแนวทางของน้อง
เอาบอกผู้เดียวนะครับมันก็สิ
อืม
ของน้องมิวกี้นะคะ
ได้ยินครับ
บอกแห้ง
เป็นสามตัวบนเป็นหนึ่งเป็นสองหนึ่งสามนะคะข้างล่างเป็นศูนย์แปดนะคะ
สองหนึ่งสาม
ศูนย์แปด
ข้างล่างเป็นสองแปด
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเทียบไปเทียบกันเบิ้งกับงวดที่ผ่านมานะคะ
อืม
งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้งวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ สองหนึ่งสามกับศูนย์แปดงวดที่ผ่านมานี่เป็นสามสองศูนย์กับสองแปดเลขออกศูนย์หกสามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
งวดก้อนสามตัวผิดตัวเดียว
อืม
แม่น
เนาะ
อืม
ผิดตัวเดียวงวดนี้บ่ผิดจักตัว
คันแม่นคันแม่นสามหกศูนย์
<laughs> เรียกตัว
อืม
นี่เขาโตดละงวด งวดงวดนี้เป็นสองหนึ่งสามกับศูนย์แปดงวดที่ผ่านมาเป็น
คาดว่างวดนี้จะไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ
สามสองศูนย์กับสองแปดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
น้องมิวกี้นะครับเสี่ยงโชคนะครับพี่น้องเลยครับเด้อ ก็ได้จากเดือนแล้วเนาะฮะ
สาม
สี่เดือน
สี่เดือนนี้ป่ะ
สาม
ในสี่เดือนนี่สี่เดือนย่างเข้าไปนี่แหละ
อืมนี่แหละกำลังแม่นนี่แหละสี่เดือนเนี่ย
แล้วเนี่ย
มันมากลับ
กำข้าวสารก็ได้จับ
ว่าไม่อยากให้กำข้าวสารว่าอยากนับเม็ดข้าวสารก็
สลากก็ได้ อืมว่าอยาก
มันได้นับ
เลยจับ
นับมันบ่
หลายเนาะอืม
ปิงปองจังไม่ได้นับหลาย
ปกติเขาเจ้าให้กำข้าวสารนี่สี่เดือนครบสี่เดือนนี่คือกำกำข้าวสารนี่สิแม่นเลย
อืม
เอางวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นก็สามสองศูนย์เฉียด
ให้ เอฟ ซีโชคดีนำเด้ อ
นะครับ
น้องมิวให้ เอฟซี
งวดนี้โชคดีแน่นอนนะครับ
โชคดีนำเด้ อพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นยิ้ม
โชคดีเด้อล่ะเด้อ
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งออกนะครับ
ไอ้พ่อตาโชคดีเด้อ เมื่อกี้
สรุปแนวทางของน้องมิวกี้นะคะ
โชคกันมานะครับเด้อสรุปแล้วนะครับ
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเพิ่นให้ สองหนึ่งสาม
เพิ่นจับได้
กับศูนย์แปดนะคะ
สองหนึ่งสามกับศูนย์แปดนะครับ พี่น้องชมโชคมันๆครับ
เพิ่นอยากจับด้วย
ครับในคลิปนี้ผมก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องมิวดี้ให้โชค จับปิงปองวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ ก็จับได้ เลขสามตัว สองหนึ่งสามนะครับทำเลขสองตัวเลขข้างล่างก็เป็นเลขศูนย์แปดนะครับไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาล ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังได้เห็นแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้อยู่ที่เพียงเท่านี้พบนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ